วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนไปสร้างทางรถไฟใต้น้ำว่าแต่ว่าพี่ฝนอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่นี่อยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้โอ้โหอยู่ข้างหลังนู่นเลยเหรอ
มาแล้วค่ะพี่ฝนกำลังเล่นรถไฟไปไกลแล้วมากเลย
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอกจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละอ้าวหล่น อ๋อตอนนี้พี่เอกอยู่ในสถานีจะต้องลงก่อนแล้วค่อยเข็นรถไฟไปใหม่
มาเร็วๆเข้า
รอสักครู่รถไฟเข็นไม่ไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาเร็วๆหน่อย
นี่ไงกำลังเข็นรถไฟอยู่พี่ฝนรอแป๊บหนึ่งดิ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้วพี่เอกมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ไปเลยพี่ฝนไปเลยไปเลย อ้าวอย่าหยุดสิอย่าหยุด
หยุดแล้วตอนนี้รถไฟไม่ไป
อ้าวแล้วถ้าพี่ฝนหยุดแล้วจะไปกันยังไงอ่ะ
นี่ไงพี่เอกก็เป็นคนเข็นไปไง
โอเคไปกันเลย
ไปเลย let's go
เดี๋ยวเลี้ยวโค้งข้างหน้าเรากระโดดลงจากรถไฟกันก่อนนะพี่ฝนนะ
กระโดดลงทำไมอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนมาทำทางรถไฟรอดใต้น้ำ
ทางรถไฟใต้น้ำเหรอ
มานี่มานี่มานี่
น่าสนใจชะมัดเลย
นี่คือน้ำที่พี่เอกเตรียมเอาไว้ทำเป็นสระน้ำใหญ่ๆ
อันนี้ไม่เรียกทางรถไฟแล้วนี่เรียกสระว่ายน้ำ
ใช่แล้วแต่พี่เอกอยากลองดูว่าทางรถไฟจะลงไปอยู่ใต้น้ำได้หรือเปล่า
ทางรถไฟจะลงไปอยู่ในสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ลงไปอยู่แค่ในสระว่ายน้ำนะแต่สามารถที่จะทำให้รถไฟวิ่งต่อไปได้หรือเปล่านะสิ
บุ๋ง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 งั้นพี่ฝนขอเล่นน้ำก่อนก็แล้วกันบุ๋ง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 
ทำอะไรเนี่ย
ว่ายน้ำบุ๋ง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 
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปต่อทางรถไฟแล้วนะพี่ฝนนะ
ว่ายน้ำเย็นชื่นใจชะมัดเลย
ใช่ไหมล่ะรถไฟร้อนๆถ้าลงไปในน้ำแล้วยังวิ่งต่อไปได้ก็จะเย็นไง
ใช่
นี่เดี๋ยวพี่เอกขอต่อทางตรงนี้ขึ้นไปก่อนนะ เอาละต่อแค่นี้น่าจะพอแล้วละมั้ง
พอแล้วพอแล้ว
แค่นี้ก็คงพอแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะต่อทางรถไฟจากตรงนี้เดี๋ยวจะทุบอันเก่าออกไปก่อนนะทุกคน ทุบออก แล้วก็วางแบบนี้ลงไป
เราจะต่อทางรถไฟเข้ามาในสระว่ายน้ำที่นี่ใช่หรือเปล่า
ใช่พี่เอกจะต่อทางรถไฟอันเดิมมาให้ยาวขึ้นแล้ววิ่งเข้าไปในสระว่ายน้ำตรงนั้น
มาเร็วๆเข้า
เอาแล้วนะเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนนี่ต่อเข้าไปแบบนี้ เอาละแล้วก็ใส่ทางเชื่อม เพื่อทำให้มีแรงส่งขึ้นไปด้านบน
เร็วๆหน่อยนะ
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วละมั้ง
เดี๋ยวพี่ฝนต่อทางรถไฟฝั่งนี้แล้วก็จะเพิ่มเติมสวนดอกไม้ข้างๆทาง
เข้าใจอยู่แต่เดี๋ยวก่อนพี่ฝนมาดูก่อนว่ามันไปได้จริงๆหรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบทำเอาแล้วนะ ต่อขึ้นไปบนชั้นดินแบบนี้พี่ฝน
มาแล้วนี่สวนดอกไม้
แล้วก็เอานี่เลย ทางรถไฟที่มีเลสโตนเราปล่อยไฟเข้าไปเขาจะได้ช่วยกัน เอาละแล้วก็ต่อขึ้นบนนี้
มันจะสามารถลงไปในน้ำได้จริงเหรอ
เรื่องนี้พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องต่อให้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยซะก่อน
พี่ฝนหาปุ๋ยไม่เจอ
เอามาทำอะไรอะปุ๋ยอะ
ก็มานี่ไงหว่านเมล็ดพันธุ์พืชน่ะ
หว่านพืชด้วยเหรอ
ใช่เราจะต้องทำทางเชื่อมต่อตรงนี้ให้มีสวนดอกไม้เยอะๆหน่อยนะ
ไปได้เปล่าไม่รู้แต่พี่เอกเอาวางลงเอารางลงมาวางได้พี่ฝน
รางรถไฟวางใต้น้ำได้จริงเหรอ
นี่ไงวางได้เอาแต่เลสโตนวางไม่ได้แล้วจะไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนลงไปดูให้นะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราก็ใช้รางเปล่าๆไปก่อนแล้วกันนะ แบบนี้ไง นี่รางเปล่าๆใส่ลงไปแบบนี้ พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนกำลังวางเขาเรียกว่าอะไรนะเมล็ดพันธุ์อยู่
งั้นปลูกต้นไม้รอบๆไปก่อนนะเวลาวิ่งผ่านจะได้สวยๆแล้วก็เอาดินเนี่ยวางไว้แบบนี้
ใช่
แล้วจากนั้นเพจก็จะเอารางรถไฟวางไว้ตรงนี้เหมือนกัน
ไหนอะรางรถไฟอยู่ไหนนะพี่ฝนยังมองหาไม่เจอเลย
นั่นไงอยู่บนพื้นข้างล่างอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บนี่เราก็จะให้เขาตรงออกมานิดนึงแล้วค่อยเลี้ยว เดี๋ยวจะทดลองก่อนนะพี่ฝน
นี่ไปได้ของจริง
เข้าใจว่าไปได้แต่ว่าพี่เอกอยากลองดูว่าถ้าไปจากตรงเนี้ยจะสามารถขึ้นไปยังอีกฝั่งนึงได้หรือเปล่า
อยากจะบอกว่าพี่ฝนขึ้นไปไม่ได้
มานี่มานี่
ไม่มีแรงส่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นคันนี้เลยเดี๋ยวพี่เอกช่วยเข็นให้
ให้นั่งคันนี้เหรอ
ใช่แล้วขึ้นมานั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่เอกแกเข็นไปให้นะ
ไปเลย
พร้อมแล้วไปเลยพี่ฝน
ไปเล
ไปแล้วพี่ฝนออกไปแล้วทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
ย วู้ ไปแล้ว
ลงในน้ำได้ด้วยนะ
ใช่ลงไปในน้ำได้แต่เดี๋ยวก่อน มันหยุด
แรงไม่พอนะสิ
มันหยุด
พี่ฝนลงไปอยู่ในน้ำแล้วแต่ว่าแรงไม่พอท่าทางจะต้องหาวิธีที่จะใช้ทางรถไฟที่มีไฟฟ้าได้แล้วพี่ฝน
ทำไงดีเพื่อนเรา
นั่นนะสิทำยังไงกันดีล่ะ ลองแบบนี้ดูดีไหม ปักลงไปเงี้ย
ปักลงไปแบบนี้มันก็ลอย
ใช่ ใน Minecraft ถ้าปักของลงไปแบบนี้ในน้ำก็จะต้องลอยหลุดออกมาแบบนั้น
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อ
ใช้กระจกช่วยดีกว่า
กระจกอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวหากระจกก่อนกระจกใสอยู่ไหนกันนะอันนี้น่าจะไม่ดี
เจอไหมอะกระจก
นี่ไงได้แล้วกระจก แล้วพี่เอกก็ใช้กระจกวางแบบนี้ วาง2ล็อกขึ้นไป
เป็นไงมั่ง
แล้วก็วาง2ล็อกตรงนี้แล้วก็วาง2ล็อกตรงนี้ นี่ไงก็จะเกิดช่องว่างแบบนี้
สำเร็จไหม
แล้วก็ทุบกระจกล็อกนี้ออกแล้วก็เอาแท่งเรสโตนปักลงไปตรงกลาง
ปักลงไปเลย
นี่ไงอ้าว
มันลอย
น้ำไหลเข้าไปข้างในก็เลยไปพัดให้ลอยอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราก็
ทำยังไงดีแบบนี้เราจะต้องระดมสมองมีความคิดกันเพิ่มเติมแล้วล่ะ
ใส่ลงไปแบบนี้แล้วทุบเฉพาะช่องล่างออกแล้วเอาเลสโตนปัก
จริงเหรอ ว้าวสุดยอด
แค่นี้น้ำก็ไม่ไหลเข้าไป ได้ผลจริงๆด้วย
สุดยอดเลยเยี่ยมยอดเลย
เดี๋ยวขอทดลองก่อนนะพี่ฝน เอารถไฟไปใส่ไว้ตรงนี้
วางไว้เลย
แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนนั้น
แล้วก็เข็นไป
แล้วก็เข็นไปพี่ฝนดูดีๆนะ
กำลังมองดูอยู่
ไปแล้วจ้า
วู้ไปแล้ว
นี่แล้วก็ลงไป
ว้าวมาได้จริงๆด้วยแฮะ
เดี๋ยว รถไฟโดนดึงขึ้นไปแล้วเห็นเปล่า
เก่งมากเลย
แต่ว่าแรงยังไม่พอพี่เอกคิดว่าตรงบริเวณนี้น่าจะมีน้อยเกินไปเดี๋ยวเพิ่มเติมทางรถไฟไฟฟ้าดีกว่า
เราจะต้องเพิ่มแรงส่ง
ต้องเอาทางรถไฟที่เป็นเลสโตนเพิ่มเข้าไปตรงทางขึ้นด้วย
เพิ่มเข้าไปเยอะๆเลยจะได้ซิ่งไปเลยนะ
ได้เดี๋ยวพี่เอกจะใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใส่ให้หมดเลยดีกว่า
ตื่นเต้นจังเลยเราจะสามารถนั่งรถไฟในน้ำได้จริงๆหรือเปล่านะ
ไฟไม่พอเดี๋ยวพี่เอกขอย้ายจุดสำหรับปัก redstone ก่อนดีกว่า นี่เราจะเอาจุดสำหรับปัก redstone เนี่ย มาไว้บริเวณนี้แทนพี่ฝน นี่ตรงนี้ ต่อเหมือนเดิม แล้วก็ต่อขึ้นชั้นบนแบบนี้
เป็นไงมั่ง
แล้วก็ต่อปิด แบบนี้
เดี๋ยวพี่ฝนต่อไฟให้
แล้วก็ ได้เลยแล้วก็ทุบตรงนี้นี่ คราวนี้ก็ใช้ได้ทุกวงจรแล้ว ต้องไปลองรถไฟดูหน่อยพี่ฝน
ลองรถไฟเริ่มต้นจากตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เลยจะได้รู้ว่าขึ้นได้จริงไหม
ไปได้หรือเปล่า
ไปแล้วนะโอ้นี่ไงขึ้นมาได้แล้วจริงๆด้วย
โหไปได้ของจริง
คราวนี้ก็เหลือแต่ต่อทางเพื่อที่จะวนย้อนกลับไปนะ
แบบนี้สบายเลย
นี่ทุบออกไปก่อน เดี๋ยวพี่จะต่อย้อนกลับไปข้างหน้าตรงนู้นพี่ฝน
ต่อย้อนกลับไปหมายความว่าไง
อ้าวก็ต้องย้อนกลับไปดิไม่งั้นทางรถไฟก็จะไม่วนก็จะเป็นทางตรงๆแล้วก็จะสิ้นสุดไปเฉยๆอ่ะ
อ๋อพี่ฝนเข้าใจแล้วพี่เอกจะต่อทางรถไฟย้อนกลับวนรอบใช่หรือเปล่า
ใช่พี่เอกจะวนเข้าไปที่หน้าสถานีแล้วก็ไปเชื่อมตรงทางที่เราแยกออกมาไง
ดีจังแหละ
เอาละ จากนั้นพอเลี้ยวโค้งตรงนี้แรงส่งก็น่าจะหมดก็เติมเข้าไปอีก3ล็อก แล้วก็รางรถไฟธรรมดาไปเรื่อย
ดีจังเลย
ๆรถไฟก็จะไม่วิ่งเร็วมากเพราะว่าพี่เอกอยากให้มีทั้งเร็วแล้วก็ช้าปนๆกันนะพี่ฝน เอาละ พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวก็จะเพิ่มความเร็วเข้าไปนะ
เพิ่มความเร็วเข้าไปอีกรถไฟจะได้วิ่งเร็วขึ้นนะ
ใช่แต่ก่อนจะเพิ่มความเร็วเดี๋ยวพี่เอกขอทำอะไรตรงนี้เพิ่มเติมก่อน
เดี๋ยวพี่ฝนเติมเขาเรียกว่าอะไรนะเสาไฟตรงนี้จะได้มองเห็นสว่างสว่าง
ก็ดีนะสวยดีเหมือนกันเอาละเดี๋ยวพี่เอกจะเติมก้อนดินขึ้นไปให้เป็นทางเนินข้างบนนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนประดับตกแต่งทีเดี๋ยวพี่เอกจะต่อก้อนดินขึ้นไปแบบนี้ก่อน
ต่อก้อนดินขึ้นไปเป็นสะพานเลย
จะต่อขึ้นไปให้กลายเป็นเหมือนพีระมิดอ่ะแล้วก็จะต่อทางรถไฟไต่ขึ้นมาตึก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 อะนะ
อ๋อเป็นทางรถไฟไต่ไปบนภูเขา
ใช่แล้วก็ตัวภูเขาเองก็จะพุ่งลงแบบนี้ลงมาเลยตรงๆใช่ใช่ใช่นี่ต่อแบบนี้
โอ้ น่าตื่นเต้นชะมัด
ก็เกินนี่ อีก2ล็อกก็เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้มีทุ่งหญ้าแล้ว
เอาแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปต่อทางรถไฟเพื่อดันตัวเองขึ้นไปด้านบน อันนี้ก็ทุบออกไปเลยแล้วก็ต่อลงไปแบบนี้ เป็นไงมั่งอะ
เดี๋ยวพี่ฝนต่อทางรถไฟต่อเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มเติมข้างหน้าให้ก็แล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวต่อวนกลับไปทางข้างหน้านั้นได้เลยนะพี่ฝน แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้ทางรถไฟวนเชื่อมต่อกัน
จะวนรอบไปทางไหนบ้างนะ
นั่นไงก็วนจากทางที่เราออกมานั่นแหละจะได้ตรงขึ้นไปที่สถานีได้เลยไง
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากเลยแบบนี้เราก็จะสามารถนะวนรถต่อกันได้แบบสบายสบาย
อ๋อ เดี๋ยวเบรกต่อตรงนี้เองพี่ฝนไปต่อข้างหน้าเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเลย
เลยไปไหนอ่ะ
ไปไหนเรามาทางนี้ก็พอ
เอาไม่ต่อมาทางนี้เหรอ
ไม่ต้องต่อวนไปอย่างนั้นมันยาวเกินไปเราต่อเข้านี่เลยพี่ฝน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนจัดการแก้ไขตรงนี้ให้
นี่เดี๋ยวเพจก็จะวนอย่างนี้ ฮะ ทางรถไฟก็จะมาต่อกันเองแบบนี้เลย เห็นป่ะ
สุดยอดเลย
อันนี้เดี๋ยวขอทุบออกก่อนนะ
ทางรถไฟต่อกันไปแล้ว
ไม่ต้องต่อไปยาวมากเลยนะพี่ฝนนะ เอาละคราวนี้ อุ๊ยเผลอทุบดินลงไป เดี๋ยวเอาก้อนดินอื่นใส่ลงไปก่อน
ได้เวลาเล่นรถไฟหรือยังอ่ะ
ได้แล้วแค่นี้ทางรถไฟก็ต่อกันยาวมากเลยเนี่ยแบบเนี้ย
พี่ฝนอยากนั่งรถไฟแล้ว
วางข้างหน้าได้เลยพี่ฝน
วางตรงไหนดีน่ะ
เราจะไปที่สถานีก่อน
เราจะเริ่มต้นเล่นจากตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเริ่มต้นเล่นจากตรงนี้แล้วไปที่สถานีก่อน
ไปที่สถานีเลยนะ
ไปเลย
ไปเลย
ดันดิ อ้าวดันดิ
ไม่ไป
อ๋อ เดี๋ยวพี่เอกดันก่อนอ้าว
เราจะต้องนี่เลยเดินทางไปข้างหน้าเขาเรียกว่ากดเดินหน้า
กดเดินหน้าแล้วพี่ฝนมาเลย
ไปเลย
อ้าวแล้วไม่มาล่ะ
ไปอยู่กำลังไปอยู่
มานี่ของพี่เอกมานี่แล้วนะ
ไปแล้ว
เอาของพี่เอกเจอรถไฟเปล่าๆชนอยู่ข้างหน้าน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ไป
นี่เรามาถึงข้างบนแล้วเห็นเปล่า
เรามาถึงสถานีแล้ว
เรามาถึงสถานีได้อย่างสบายๆจริงด้วยสินะตรงนี้เป็นจุดพักเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนขบวนกันดีกว่า
เอาหล่นหล่นหล่น เปลี่ยนขบวนรถไฟ
มาเลยพี่ฝน
ไปเลย
โอ้สนุกมากเลยเนี่ย
เอาเพียงไปก่อนได้ไงอ่ะ
ก็พี่เอกนั่งก่อนนะ มาเร็วเข้า มาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่เอกรอ
เดี๋ยวกำลังตามไป
มาได้ยังเนี่ย
ยังไปไม่ได้รถไฟไม่ขยับ
โอ้โหพี่ฝนเพิ่งจะออกจากทางเขาเรียกว่าอะไรนะสถานีเองอะ
ใช่
มาแล้วพี่ฝนมาแล้วทุกคน
มาแล้ว
แต่ว่าพี่เอกจะถึงทางลาดที่จะลงน้ำแล้วเอาแล้วนะขอหันมาดูตัวเองก่อน
ตื่นเต้นเชิญมาเลย
มาเลยมาเลยพี่ฝน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาละทางรถไฟสายใหม่สายลงน้ำ อ้าว
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีรางรถไฟแล้วก็มีรถไฟเปล่าๆอยู่
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านแล้วผ่านแล้วพี่ฝนมาถึงยัง
นี่พี่ฝนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ฝนกำลังจะลงไปในน้ำแล้วทุกคน
วู้ ไปแล้
เดี๋ยวพี่เอก โอ้โหขึ้นข้างบนโอ้ลงมาเร็วมาก
ว สุดยอดไปเลย
พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังขึ้นจากน้ำแล้วพวกเรา
อ๋อพี่ฝนจะขึ้นภูเขาแล้ว
ใช่กำลังจะขึ้นภูเขาแล้ว
โอ้สนุกจังเลยฮะเนี่ยนะ
ใช่ดีมากเลยเนี่ยวนย้อนกลับไปได้ด้วยนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่งานกำลังตามมา
อ้าวพี่เอกไปชน รางรถไฟ รถไฟเปล่าๆก็เลยกระเด้งกลับไปแล้วพี่ฝนทำไงดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราย้อนกลับไปได้
<laughs> ก็สนุกดีเหมือนกันนะไม่คิดมาก่อนว่ารถไฟใน Minecraft เนี่ยจะลงไปวิ่งในน้ำได้ด้วยนะทุกคน
แล้วที่สำคัญนะว่าเราเนี่ยสามารถเนี่ยนั่งรถไฟลงไปแบบนี้นี่
ใช่แล้วน่าสนุกมากๆเลยและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย นี่ไงอยู่ในน้ำได้ด้วย